โอ้ยเย็นเจี๊ยบ เอ๊ะอะไรบังแดดวะว้ายอะไรวะเนี่ย
ดาวดวงนี้ที่ยังไม่สำรวจน่ะ ใช่แล้ว และที่นี่นั้นทรัพยากรที่น่าทึ่งมากเลย มีทั้งแร่เพชรและก็พืชพันธุ์นานาชนิดด้วยเอ้ย อะไรวะเนี่ย เห็ดเหรอเฮ้ย นี่มันเชื้อรานี่นี่บอกอะไรวะเนี่ยทำไมฉันมาขับไม่ได้เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยรีบหนีกันก่อนเร็วไปที่กระสวย เอาเฮ้ยบอกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยชิบหายละ
โอ้ยทุกคนไม่เป็นไรนะดีในที่เบาะนี้มีชูชีพไว้ แมปใหม่ จังหวะนี้แหละ
โอ้ยมองไม่เห็น
สับสับสับแห่สองสาวหน่อยเอาเฮ้ยมีแต่ผู้ชายเอ้ามาเป็นโลแซ่บให้ชวับไอ้แดงหมดพืชยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Fun Guys 25 ตุลาคมนี้มาแน่นอน